มื้อนี้ริมรั้วอิสานจ้าพาพี่น้องเด้อจ้ามาอันเที่ยวเกาะนมสาวจ้าเป็นอันตลาดลงเลพร้อมเด้อจ้าทุกวันเสาร์จ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศจ้า มาชมวิวเด้อจ้าชมบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อจ้าอาหารกะมากมายให้เลือกจ้ะพี่น้องจ้าอันเพลงกะม่วนเนาะมาอันชมนำ
Ja.
กันจ้า
Kan du lige stå i midten, skat? Kan du stå i midten der? Og så kan du kigge på mor. Kan, kan, kan mor se på dig?
เป็นวงดนตรีไลฟ์สดเนาะจ้ะเพิ่นร้องม่วนม่วนจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าอิ๋วก็บ่ได้อันอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันได้แต่บรรยากาศทะเลยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ้าท้องฟ้ากะงามงามจ้ะแดงจึ่งครึ่ง ลืมบอกพี่น้องเด้อจ้าว่าตลาดอันลงเลเพิ่นอยู่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เด้อจ้าคันไผแวะมาทางนี้เด้อจ้าทุกวันเสาร์อย่าลืมพากันมาเด้อจ้า
หมาห้อย โอ้ย บักสูงเลย โอ้ยพุ่นน่ะ ไปแลนไปหนึ่งสองสาม พ่วนน่ะ โอ้แลนหันแลนหัน พ่วนน่ะพ่วนน่ะพ่วนน่ะบ่ย่านจักเม็ด อืม Ej, prøv at se den vej frem, hvor det er flot. Hej, skat. น้องเป็นหยังนี่ เป็นปลา โอ้ ปลาฉลามเลยป่ะ ว้าว วุ้ยถือคิงคัก เออ วุ้ยวุ้ย โอ้ย ตัวยังเนี่ย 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 เฮ้ย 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 Kan du lige tage den ned i vandet? จับมันลงไปว่ายน้ำเร็ว เร็วน้องเร็ว จับปูดลงไปว่ายน้ำเร็วโอ้ยฝ่างามค่ะพี่น้องจ๋า เฮ้ยแดงจึงคืง พูนะ เทิงๆเป็นตลาดลงเลเด้อจ้า คนหลายคัก โอ้ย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 คนติดลม Den går ned nu. Den går ikke først op i morgen. <gasps> Den blinker. Jeg kan ikke løbe, skat.